สวัสดีครับคนที่เกิดนักษัตรระกานะครับประจำช่วงเดือนตุลาคมครับในช่วงจังหวะตอนนี้ครับคุณมีความฮึกเหิมนะฮะมากเป็นพิเศษครับแล้วก็ดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับการติดต่อการเจรจาพาทีของคุณนั้นเนี่ยอย่าไปแช่งใครนะฮะเดี๋ยวมันเป็นจริงนะฮะต้องบอกงี้นะฮะ แล้วก็ในภาพรวมของดวงตาชิ้นในขณะนี้ครับคุณจะมีมุมของความเจ้าเนื้อนะฮะมากเป็นพิเศษครับมีมุมของการ กินการอยู่นะฮะที่อุดมสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวดึกๆเพื่อนโทรมาชวนละนะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะไปกินร้านข้าวต้มสมยศกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะแถวโชคชัย4เนี่ยอาจารย์ชอบกินบ้างนะฮะอะไรแบบนี้ครับนะจะมีเพื่อนเนี่ยชวนกินนู่นนี่นั่นนะอยู่ตลอดเวลาในช่วงกลางค่ำกลางคืนนะฮะถ้าคุณนั้นเผลอไผลนะปล่อยตัวไปนะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะอึมอ๋ำนะน้ำหนักเพิ่มเติมขึ้นได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมตามนี้นะฮะแต่ว่าถ้ามองอีกมุมนึงนะฮะบางคนนั้นอาจจะมีโชคมีชัยนะมีคนที่แบบเลี้ยงนะอาหารกินฟรีตลอดเดือนนะถือว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นนะครับผมตามนี้หรือบางคนนั้นบอกอาจารย์ในเรื่องเกี่ยวข้องการงานนะบริษัทพาไปเลี้ยงข้าวเจ้านายใจดีนะฮะพาไปนะดูหนังฟังเพลงกินข้าวด้วยโอ้นะสุขเกษมสำราญในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานมีความเรื่อยๆไม่ได้แย่และก็ไม่ได้ดีนะครับเคยเป็นอะไรแบบไหนยังเป็นอะไรแบบเดิมๆไปเรื่อยๆงานที่ต้องสานต่อได้สานต่อต่อไปงานที่หยุดพักยังหยุดพักต่อไปเป็นแบบนั้นครับยังไม่มีอะไร โดดเด่นนะออกมาในช่วงปัจจุบันนี้ครับผมแต่ว่ามันกระทบต่อในเรื่องเกี่ยวกับอะไรรายรับหรือเปล่าคำตอบก็คือว่ามันก็ไม่มีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับการกระทบต่อรายรับนะการเงินการทองของคุณในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับแต่สิ่งที่อาจารย์แนะนำคือถ้ากิจการการงานหรือว่าใครที่อยู่ใน องค์กรและบริษัทต่างๆอยากที่จะทำอาชีพเสริมในช่วงนี้เพื่อหารายได้อาจารย์ว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครต้องการที่จะมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นนะลองหางานเพิ่มเติมในช่วงเย็นหลังจากเลิกงานหรือช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะก็จะมีรายได้ที่เพิ่มเติมขึ้นมากขึ้นมากกว่าเดิมครับผมตามนี้นะครับส่วนเรื่องของ นะความรักครับเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีรายละเอียดกับคู่ครองสักเท่าไหร่นะช่วงนี้หมายถึงว่าคุณไม่ค่อยที่จะปฏิสัมพันธ์กับคู่ครองเท่าที่ควรนะฮะหรือว่า ช่วงนี้เนี่ยคุณจะเอาใจไปอยู่หรือหมกมุ่นกับตัวเองกับสังคมกับเพื่อนฝูงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะครับในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดครับช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องดูแลเอาใจใส่คู่ครอง และคนรักของคุณให้มากกว่านี้จะเป็นการดีครับแต่สมมติว่าถ้าคุณให้เป็นโสดอยู่อาจารย์ก็แนะนำว่าโสดไปก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีโลกส่วนตัวอยู่กับตัวเองหรือแม้แต่นะอยู่กับเพื่อนฝูงหรือสังคมคุณมากกว่ากันครับผมตามนี้นะเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ภู่ครับก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ Line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ